สาม สอง หนึ่ง action สวัสดีครับ อยู่กับผมเก่งว้าวุ่นวัยรุ่นทรง A ทับหนึ่งเก้าสองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแจกตัว mute ไมค์คน auto นะครับ แต่มึงฟังกูก่อนนะครับ ต้องใช้ยศนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช้ยศนะ มึงต้องมียศไม้แดงใช่ไหมน้อง
ถูกต้องครับผม
นะครับ ต้องมียศไม้แดงครับ เดี๋ยวจะมาโชว์นะครับ เดี๋ยวผมดีดนิ้วนะครับ เดี๋ยวไม้แดงนะ นี่ครับทั้งไม้แดงทั้งปิดหูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดนะครับผมจะลองเปิดนะ
มันโดน
มันก็จะ mute ไปให้เอง auto นะครับ ตามที่ถ้าเรายังไม่ปิดโปรแกรมอ่ะ ใช่ไหมครับน้อง
ใช่ครับ มันโดนระยำอะครับ
นี่นะนี่นะ ผมปลดแล้วนะ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ งานไวจัดครับ
เนี่ยนะเช่นเช่นมันโดนไปแล้วก็ด่าไอ้ควายโง่เหี้ยไอ้กระจอกเงี้ยครับก็ด่า
นี่นะดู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  นี่ครับ มันยังพูดไม่เสร็จครับ ไอ้นี่ติดอ่างปุ๊บ มันพูดไม่เสร็จโดนไม้แดงเลย
กระจอก
นี่ครับ พูดยังไม่ทันขาดคำมันโดนเลยนะครับ เนี่ยครับกึ๊บ นี่ครับ โอเค
ใช่ครับก็ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวผมนะครับ
เอาไว้ใช้ด่าพ่ออะไร
เอางี้ เดี๋ยวจะมาแจกลงห้อง Free for you ตรงนี้นะครับ หมวดหมู่ Free for you นะ แล้วก็มาตรง Free for you ตรงนี้นะครับ ผมจะมาเพิ่มให้นะ ที่จะมีเนี่ย how to boost เอฟ พี เอส Roblox เนี่ยนะครับ โอเคนะ
ครับผมอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ
ห้องแจกอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันครับ